สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามคลิปธนาออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการ การดึงชะโดนะครับเขาเรียกว่าการดึงชะโดนะครับเดี๋ยวพอดีผม เดินทางมาที่อ่างในเลิศพอดีมาเจอ เซียนปลาอีกท่านหนึ่งนะครับที่กำลังดึงชะโดอยู่เพราะว่าคลิปนี้นี่ผมถ่ายมาสองรอบแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีใครได้นะครับก็เราลองมาลุ้นดูนะครับว่าเซียนคนนี้ จะจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับผม ครับอันพี่นี่อันนี้กำลังทำอะไรครับ
ตกชะโดครับ
อ๋อตกชะโดใช่ไหมครับอ๋อครับอันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับ
ครับ เหยื่อปลาดุกเหยื่อสดครับ
เหยื่อสดใช่ไหมครับอ๋อครับอันนี้เวลาเราวิธีการก็คือ เราขว้างเหยื่อไปหรือว่ายังไงครับขว้าง ขว้างเหยื่อไปกลางน้ำเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ชะโดเห็นไล่
ใช่ไหมครับอ๋อชะโดเห็นนี่จะไล่เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นแบบปลาปลาที่ตายแล้วนี่มันจะชะโดมันจะรู้ไหม ใช่ไหมเพราะว่ามันมันมีบางบางเซียนที่ พอแบบว่าโยนไปโยนมาจนปลาแบบไม่ดิ้นอะไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ อ๋อแสดงว่าเหยื่อจะต้องเป็นเหยื่อที่ เหยื่อที่สดนะครับแล้วก็ยังดิ้นอยู่นะครับเนาะ เอาอย่างนี้ก็ผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูชม ดูวิธีการดึงชะโดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการของเซียนเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อร่วมครับ
ชื่อร่วมเนาะอ๋อเซียนร่วมนะครับเซียนปลาร่วมก็
ครับ
ถือว่าผ่านประสบการณ์นี่มานานกี่ปีแล้วครับในการดึงชะโด
ชะโดประมาณสี่ปีแล้วครับ
<laughs> สี่ปีใช่ไหมครับอ๋อครับครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการนะครับ ก็โยนไปอย่างนี้นะครับโอ้ ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่กับจังหวะแล้วก็โชคด้วยนะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นอยู่จังหวะแล้วก็บรรยากาศแล้วก็สภาพอากาศนะครับ อากาศเปิดอากาศปิดมากน้อยเพียงใดนะครับผม แต่ถ้าชะโดมันกินนี่มันจะเป็นยังไงครับอันนี้ตรงทอยแดงๆนี่จะเป็นทอย
ทุ่นครับเป็น
เป็นทุ่นเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นทุ่นนะครับ ทุ่นสังเกตดูว่าตอนนี้ก็คือปลากำลัง กำลังลอยอยู่นะครับเป็นการล่อชะโดนะครับอ๋อจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ครับแล้วก็มาลองดูชมดูการดึงชะโดนะครับ อยู่ที่อ่างนาอีเลิศนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่างนาอีเลิศ ครับผมกินธนาออนทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผม ครับธนา on tour ก็มาดูการดึงชะโดนะครับ อีกรอบนึงครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ตัดคลิปให้ย่อลงนะครับเพราะว่าปกติผมก็รออยู่หลายชั่วโมงนะครับเนี่ย แต่ว่าเอาช่วงที่ช็อตที่มัน ปลาตอดเหยื่อหรือว่าช็อตที่คาดว่าจะได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะทิ้งไว้หรือว่าเราต้องดึงกลับดึงไหมหรือไม่ต้องดึง เราทิ้งไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ ครับธนา on tour กินเที่ยวนอนออนไลน์วันนี้ก็ พาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มาดูการดึงชะโดนะครับ อันนี้ดึงดึงดึงย่อใช่ไหมครับ อ๋อครับผม อันนี้ก็ดึงมาเช็คเหยื่อนะครับ อันนี้เรา โยนมากี่ชั่วโมงแล้วครับขออนุญาตถามนะครับวันนี้มาตั้งแต่เช้าหรือว่ายังไงครับ
ประมาณสามโมงเช้าครับ
สามโมงเช้านี่ก็เกือบจะสามโมงเย็นนะครับ อืมครับ อันนี้ก็จะโยนอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ธนา on tour ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผม มาดูการดึงชะโดที่อ่างนาอีเลิศนะครับ ครับธนา on tour ก็พอดีพี่เพื่อนบอกว่าปลาได้ ดึงหนึ่งตัวแล้วครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า จะได้ปลาชะโดใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ครับ โอ้นี่ไงครับได้เจอแล้วครับผม โอ้นี่ไงครับ โอ้นี่ปลาไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเบ็ดออกนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับโอ้นี่ไงครับปลาชะโด ปลาชะโดที่อ่างนายเลิศนะครับ โอ้ใหญ่มากจริงๆครับอันนี้ติดเบ็ดปลาดุกนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ตอนเมื่อกี้นี้เรามาไม่ทันนะครับตอนพี่เพิ่นดึงเรา ไปเดินอยู่อีกมุมหนึ่งของอ่างนะครับพอดี พี่เพิ่นกวักมือมาแล้วก็รีบวิ่งมาก็นี่แหละครับ ไม่ได้ดูตอนพี่เพิ่นเพิ่นลากนะครับโอ้
มันหมดแรงแล้วเนี่ย
ปลาชะโดใหญ่มากนะครับยังไงเดี๋ยวพี่ยืนโชว์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเออครับโอเคอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะครับหันหน้ามาด้านนี้นี่แหละครับผม ชะโดอ่างนาอีเลิศนะครับนี่ใหญ่มากแล้วครับ โอ้ครับผมอันนี้ประมาณกี่โลครับ
ประมาณสองโลครับ
สองกิโลเนาะโอ้ครับ
ครับ
อันนี้สุดยอดเลยนะครับโอ้ครับผม แสดงว่าตัวนี้นี่ หมดกำลังก่อนนะครับ
ครับ
นี่เหยื่อปลาดุกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ ครับผมโอ้โห ไอโดตัวใหญ่นะครับจากอ่างนาอีเลิศครับ โอ้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันเป็นกำลังใจในการที่จะมา ดึงเบ็ดที่ โอ้อันนี้ปากมันนะครับปากมันกว้างมากเลยนะครับปลาชะโดโอ้โหคมมากเลยนะครับอืม นั่นนะครับก็คือตัวนี้คือมีอะไรกินทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็เกือบประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ สามถึงสี่ กิโลได้อยู่นะครับตัวนี้โอ้ครับ ครับผม
ครับ
เราเอาใส่ที่ไหนครับ เดี๋ยวขอขอดูถุงใส่ได้ไหมครับ
สงสัยมันหน่อย
อ๋อใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวลองเดินตามพี่มาดู แล้วมีได้ได้อีกไหมครับที่อยู่ในถุงมีอีกไหมครับ
ตัวเล็กครับ
อ๋อนี่ก็มีอีกใช่ไหมครับไหนไหนผมขอดูหน่อยครับ อ๋อครับนี่ไง
<laughs> ก็ดู
อ๋อตัวนี้ตัวเล็กเนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็ปลาเป็นปลาชะโดตัวเล็กนะครับ โอ้นี่ไงครับผมแต่ว่าตัวนี้นี่ น่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับน่าจะตายแล้วนะครับ โอ้ครับนี่นะครับการ ดึงชะโดที่อ่างนาอีเลิศนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ หลังจากที่เราเฝ้าถ่ายคลิปมานานหลายวันแล้วครับ ก็ไม่ได้ดูปลาสักทีนะครับก็ได้ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผม โอ้นี่ครับ ธนา on tour ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ ไอโดที่อ่างนาอีเลิศนะครับนี่โอ้โหครับสุดยอดจริงๆของพี่นี่เซียนพี่นี่ชื่ออะไรนะครับชื่อ ขอชื่ออีกสักรอบหน่อยครับ
ร่วมครับ
เซียนร่วมนะครับเนาะเซียนร่วมพิชิตปลาชะโดที่อ่างนาอีเลิศนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม ขออนุญาตล้างมือก่อนนะครับ นี่ก็เป็นปลาชะโดที่พิชิตได้อยู่ที่อ่างนาอีเลิศนะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกได้ได้ชมกันนะครับ อันนี้ยังพี่มันยังไม่เก็บนะครับ ยังนอนอยู่นี่ ใหญ่มากนะครับผม ความยาวก็ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ยาวเกือบหนึ่งเมตรนะครับ ยาวเกือบหนึ่งเมตรนะครับผม ก็ประมาณใหญ่กว่าท่อเสียรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ความยาวของชะโดตัวนี้ ก็ถือว่ายาวมากนะครับใหญ่มากจริงๆครับ นี่แหละครับผม ชะโดตัวเป็นๆอยู่ที่อ่างนาอีเลิศนะครับ ก็วันนี้ก็มี เซียนปลา มีเพื่อนๆสมาชิกมาเยอะนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีหลาย มีหลายคนอยู่เช่นเดียวกันเดี๋ยวลองลองมาเดินดู พี่เพื่อนทำ ตกชะโดต่อนะครับวันนี้ได้ไปแล้วสองตัวแล้วครับ ผม ธนาออนทัวร์นะครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์นี่ก็ ครับพี่เพื่อนกำลังกำลังเก็บปลานะครับใส่ถุง ก็ดูไว้เป็นชีวิตนะครับดูไว้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวริมอ่างนาอีเลิศนะครับเนาะ ก็การทำมาหากินนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามคลิปธนาออนทัวร์นะครับผมกินเที่ยวนอนออนไลน์แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับ ครับผมยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ อันนี้ก็ได้แล้วก็ต้องเอาปลาไปแช่ไว้ที่น้ำนะครับ เพื่อปลาจะได้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มีแล้วมีวันไหนที่เพื่อนจะออกเรือไปไหมครับ พรุ่งนี้เนาะกี่โมงครับพี่จะออกใช่ไหม อ๋อครับครับ การออกเรือนี่จะทำลักษณะไหนครับหรือว่าเราจะเอาเบ็ดลากไปด้วยใช่ไหมครับ
เราซุ่มเลาะเบิ่งป่าลูก
อ๋อก็คือลูกคอกมันใช่ไหมครับ เมื่อเห็นลูกคอกมันแล้วเราก็ไปล่อมันได้บริเวณนั้นใช่ไหมครับ อ๋อไป อ๋อครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ